สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนก็วันนี้ก็อยู่ในแปลงกล้วยไข่เหมือนเดิมครับแปลงกล้วยไข่สายพันธุ์กำแพงเพชร ก็วันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่า กล้วยไข่ที่ปลูกที่สวนผมนะครับ ได้ค้ำไหมที่ผมปลูก วันนี้ก็พามาดูครับ ก็ ที่สวนก็ไม่ได้ค้ำเลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยแก่เกิน 70% ไปแล้วนะครับ นี่ครับ ก็จะตัดวันนี้แล้วครับ ก็เครือประมาณนี้ครับ แต่ต้นก็ไม่ได้ค้ำนะครับ ดูความเอียงของต้นเขาก็องศาการเอียงก็เยอะนะครับ เขาอยู่ได้ครับ ก็ใบกล้วยก็จะมีประมาณ 5 ใบนะครับ ลมก็ค่อนข้างแรงนะครับ ช่วงนี้เพราะว่าเป็นลมหนาว มีลมหนาวเข้ามาก็ใบกล้วยแตก ก็ถือว่าลมแรงพอสมควรนะครับ ก็ทำไมกล้วยถึงไม่ต้องค้ำนะครับ กล้วยไข่ ในกรณีกล้วยไข่นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้สาเหตุก่อนครับ สาเหตุที่กล้วยหัก เพราะอะไรนะครับ โดยปกติแล้ว ต้นกล้วยไข่ครับ เขาจะมีความแข็งแรงมาก ความแน่น ต้นเขาจะค่อนข้างแน่น แล้วก็จะแข็งแรงมากกว่ากล้วยหอมทองนะครับ โอกาสที่เขาจะหักกลางลำต้น หรือว่าหักช่วงคอหรือว่าช่วงกลางลำต้น จะไม่มีนะครับ จะมีโอกาสน้อยมากที่จะหัก ถ้าไม่เจอลมพายุแรงจริงๆนะครับ เขาถึงจะหักกลางลำต้น ส่วนเรื่องการโค่นนะครับ บริเวณโคนต้นแบบนี้ การโค่นก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าเราป้องกันตั้งแต่แรกคือเรากบโคนเพื่อที่จะนี่ครับเป็นฐานอย่างดีนะครับ หลังจากที่เรากบโคนแล้วเขาจะมีหน่อแทงออกมาแล้วช่วงนี้จะไม่มีฐานหน่อขึ้นมาออกมากว้างแล้ว แบบนี้เขาจะไม่มีโอกาสโค่นนะครับ ช่วงโคนแล้วก็ช่วงลำต้นเขาค่อนข้างแข็งแรงเขาจะไม่หักนะครับ แต่สาเหตุที่จะทำให้หัก เราต้องรู้สาเหตุก่อนนะครับ ว่ากล้วยทำไมถึงหักได้นะครับ กล้วยไข่ สาเหตุที่หักคือ 1 กล้วยขาดน้ำกล้วยช่วงแล้งแบบนี้กล้วยขาดน้ำจะทำให้กล้วยหัก สาเหตุแรกนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุที่2นะครับ ก็คือหนอนกอครับหนอนกอเจาะกลางลำต้น เพราะว่าอะไรนะครับ ถ้าหนอนกอเจาะเขาจะเจาะเป็นไส้ยาวนะครับ หรือว่า การทำลายเขาจะเข้าทำลายในลำต้นนะครับ ยาวลงไป ก็ จะทำให้กล้วยหักได้ครับ ถ้าหนอนกอเจาะนะครับ ก็จะสามารถหักได้ตลอดนะครับ ตั้งแต่ช่วงคอช่วงกลางหรือว่าช่วง โคนนะครับ ถ้าเป็นหนอนกอเท่าทำลายนะครับ ก็จะสามารถหักได้ตลอด แต่วิธีป้องกันก็มีครับ หนอนกอก็ทำแปลงให้สะอาดแค่นั้นครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ถ้าแปลงไหนรก ก็ ในกอหนึ่ง มีกล้วยหลายต้น แล้วก็ไม่ได้มีการ แต่งกอแปลงกล้วยรก ก็จะทำให้มีหนอนกออยู่ แล้วก็สะสมครับเป็นแปลงกล้วยเก่าอย่างนี้ ก็ จะทำให้ต้นหักได้ครับ อันนี้เป็นกล้วย แก่เกิน 70% แล้วนะครับ ก็จะอยู่ราวๆ 80% ขึ้น ก็ยังไม่มี แนวโน้มที่จะหักนะครับ เพราะว่า ดูจากเครือกล้วย แล้วก็ต้นกล้วยก็ ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ไม่มีโอกาสที่จะหัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ การแต่งใบกล้วยเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้นะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งคือการแต่งใบกล้วยก็ช่วยได้นะครับ ช่วยลดแรงปะทะกับลม แล้วก็ช่วยลดน้ำหนัก ใบกล้วยที่เราจะแต่งออกช่วงกล้วยตกเครือ ก็จะเป็นใบกล้วยแบบนี้นะครับ ไม่มีพื้นที่สีเขียวเลยนะครับ คือกล้วย ใบที่เสียแบบนี้ครับ เราจะแต่งใบออกแบบนี้ แต่ถ้าใบกล้วยที่มีพื้นที่สีเขียวอยู่แบบนี้ ครับก็ยัง ใช้ประโยชน์ได้อยู่ครับ เราจะไม่แต่งออกนะครับ แบบนี้ คือเราต้องรักษาใบให้เยอะที่สุดจนกว่า กล้วยเราจะได้ตัดเครือประมาณนั้นกล้วยก็ถึงระยะเวลาที่กล้วยตัดเครือก็ใบก็จะเหลืออยู่ประมาณ5ใบ ก็ควรจะให้ใบเหลือเยอะไว้นะครับ เพราะว่าเขาต้องการ ปรุงอาหารแล้วก็เลี้ยงให้ลูกให้ผลกล้วยโตนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับแนวทาง สาเหตุหลักๆที่กล้วยหักนะครับ กล้วยไข่ก็มี หนอนกอกับขาดน้ำครับ แต่ขาดน้ำเราดูแลเราปลูกดูแลให้น้ำตั้งแต่แรกก็จะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็หนอนกอก็ทำแปลงให้สะอาด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็ ลมพายุ ถ้าพื้นที่ไหนลมแรงจริงๆ ก็ ควรจะค้ำไว้ก็ดีเหมือนกันครับ เพราะว่าผลผลิตเราจะได้ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าลมพายุจริงๆก็ค้ำไว้ก็ไม่อยู่เหมือนกันครับ ก็หัก อันนี้ก็เพื่อนๆก็พิจารณาตามพื้นที่ของแต่ละบุคคลนะครับว่า พื้นที่ของเรา ควรจะค้ำไหม ครับเครือนี้ก็ ถือว่า ไม่เล็กนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้ค้ำนะครับ ทั้งแปลงครับ เพราะว่าการค้ำกล้วยนี่ก็ มีต้นทุนแล้วครับ ถ้า เพื่อนๆไม่มีไม้ไผ่เอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องมี ค่าแรง จ้างคนช่วยค้ำด้วยครับ หรือว่าถ้าค้ำเองก็ เอาเรื่องเหมือนกันครับ เพราะว่าถ้าแปลงใหญ่ๆนี่ก็ เหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราดูแลได้ประมาณนี้ก็ หรือว่าปลูกขายเอง ในกรณีที่ปลูกขายเองเหมือนของผม ผมก็จะไม่ได้ค้ำครับ เพราะว่า ถึงเขาหัก ในกรณีที่หักจริงๆส่วนมาก กล้วย จะหักเกิน จะหักช่วงที่กล้วยอายุความแก่เกิน 70% ไปแล้ว ที่เขาจะหักนะครับ ก็ เราก็ตัดขายได้ก็จะไม่มีปัญหาอะไรครับ ถึงเขาหักช่วงที่กล้วย แก่เกิน 70% เราก็ตัดขายได้ก็ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราปกติเราตัดขายประจำอยู่แล้ว เรื่องนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ตอนนี้ครับดูความเอียง จากลำต้นอยู่บนร่องนะครับ เอียงลงมาเครือกล้วยจะอยู่กลางร่อง ประมาณนี้ครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆสำหรับกล้วยไข่นะครับผม สวัสดีครับ